สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ธงชัย ชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ นะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งบักม่วงเบาครับ บักม่วงเบาครับ ปลูกประมาณ 2-3 ปีครับ เบิ่งครับ นี่ครับผม ครับ เนี่ยมีต้นเดียวนะครับ ครับ ถือว่าลูกดกอยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าดกครับ ลมแฮงครับผม ลมแฮงครับ สงสัยฝนสิตกครับ มะม่วงเบานะครับ นี่ครับ การจับลูกนะครับ การจับก็ถือว่าดกอยู่ครับ ดกครับ ดกอยู่ครับ ดก ผลดกดีครับ ผลดกดี ต้นไม่สูงนะครับ ต้นไม่สูงนะครับ ต้นประมาณนี้ครับ ผลดกครับ ลูกดกดีครับ ครับ ปลูกไว้ถ่ากินครับผม นะครับ ปลูกต้นหนึ่งไว้ถ่ากินเพื่อได้รู้รสชาตินะครับ ไปซื้อเขาแพงแพงครับ ครับ โลละหลายร้อยครับผม มะม่วงเบานี่ครับ นะครับ ครับผม ครับผม จั่งใดฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ